วันนี้จะขอเล่า เอ่อ เรื่องของการทำตาบนและก็ตาล่างนะครับ เรามาดู กันว่าในขั้นตอนการทำตาเนี่ยนะฮะ เอ่อ ของต่างประเทศนะครับ กับของไทยเราเนี่ยมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหน นะฮะ เรามาดูกันก่อนว่าอันนี้คือเรื่องของการทำตาบนและก็ตาล่างนะครับ ตาบนเนี่ยอันนี้คือส่วนของหนังตานะฮะ เอ่อ โดยปกติแล้วเนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังว่าในส่วนเนี้ยนะครับ เอ่อ ในบางคนที่เริ่มมีอายุเนี่ยหนังตาจะเริ่มตกนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นในเกาหลีเนี่ยเขาจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น sausage ก็คือว่าเป็นเหมือนกับตาคล้ายๆเป็นไส้กรอกเขาเปรียบเทียบกับไส้กรอกนะครับ แต่ว่าหนังตานี่คือส่วนของหนังตาที่ตกนะฮะ แล้วก็ถ้าเรามาดูตาล่างนะครับ ตาล่างตรงนี้จะเป็นส่วนของถุงไขมันนะครับ แล้วก็จะมีร่องน้ำตาในส่วนนี้นะครับ บางคนถ้าหากว่ายิ้มนะครับ อาจจะมีรอยย่นใต้ตา ซึ่งในการทำตาล่างนะครับ เราก็จะเข้าไปทำสามปัญหานี้ ก็คือถุงไขมัน ร่องน้ำตา แล้วก็รอยย่นใต้ตา อันนี้ก็คือด้านนอกเลย ถ้าเราได้จากด้านนอกเลยเนี่ย ข้างนอกก็คือเป็นผิวหนัง ใช่ไหมฮะ ข้างนอกเลยคือเป็นผิวหนัง แล้วก็ถ้าเราถัดจากผิวหนังลึกลงไปเนี่ย จะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อรอบดวงตาเราเนี่ยจะเป็นแบบนี้ จะเป็นกล้ามเนื้อกลมๆนะครับ จะเป็นกลมๆนะครับ กลมๆนะครับ เวลาที่เรายิ้มนะครับ กล้ามเนื้อจะทำงาน โดยการที่ตรงนี้จะหดเข้ามา ตรงนี้จะหดเข้ามา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเห็นว่าเป็น รอยตีนกานะครับ หรือว่าจะมีรอยย่นใต้ตานะฮะ หรือว่าในบางคนก็อาจจะมีรอยย่นบริเวณข้างจมูก อันนี้เกิดจากกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ ใต้กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fascia หรือว่าเป็น พังผืดนะครับ เป็นผนัง เป็นเหมือนกับเป็น เอ่อ เป็นเนื้อเยื่ออีกชั้นหนึ่ง ส่วนใต้เนื้อเยื่อตรงนี้นะครับ ถ้าคนที่เคยรู้มาก่อนก็จะรู้ว่าข้างใต้ของตาเราเนี่ยก็จะมีเป็นไขมัน นะครับ ตาบนจะมีไขมันอยู่สอง อ่า เป็นสองชิ้นนะครับ ส่วนตาล่างจะมีสามชิ้นนะครับ ตาบนจะเห็นว่าจะมีชิ้นตรงกลางนะครับ ตรงหัวตา ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของเขาเรียกว่าต่อมน้ำตานะครับ เวลาที่เรามีน้ำตาไหลนะครับ ที่มันเป็นส่วนประกอบของน้ำนะครับ ในน้ำตาเราเนี่ยมีส่วนประกอบของไขมันของน้ำนะฮะ อันนี้คือส่วนประกอบของน้ำนะครับ จะไหลมาจากส่วนนี้เขาเรียกเป็น lacrimal gland นะครับ lacrimal คือว่าต่อม ต่อมน้ำตานะครับ แล้วก็อันนี้คือส่วนของไขมัน ในขั้นตอนการทำผ่าตัดในคนที่มีไขมันเยอะเนี่ยนะฮะ เราก็จะเอาไขมันส่วน ส่วน อ่า ไขมันส่วนตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ เอ่อ ไขมัน ตรงตาล่าง นะครับ อันนี้คือไขมันตรงตาล่าง เราจะสังเกตว่าในคนที่มี เอ่อ อายุเยอะ อันนี้จะเป็นภาพวาดให้เห็นว่าหนังตาเนี่ยจะเริ่มตกลงมาคุมแล้วนะครับ คนที่มีอายุมากขึ้นเรื่อยๆ หนังตาตรงส่วนนี้นะฮะ บางทีจะลงมาคุมทับ ขนตาเลย ทำให้ขนตาเนี่ยมัน มันคว่ำลงไป แยงในตาได้ นะครับ ในขั้นตอนการทำตาบนนะครับ เราก็จะเอาตรงส่วนนี้แหละ ส่วนส่วนที่มันตกเนี่ยออก พร้อมกับส่วนของไขมันบางส่วนเนี่ยออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ไขมันในคนที่มีไขมันเยอะเราก็จะเอาออกนะครับ ส่วนในบางคนที่มีไขมันที่ไม่เยอะนะครับ บางคนซึ่งเราเจอได้บ่อยคือว่าตรงส่วนด้านในหัวตาเนี่ย เป็นเอ่อเขาเรียกว่ามีไขมันน้อยนะครับ หรือว่าเป็นลักษณะของเบ้าตาลึก เราก็จะเอาส่วนของที่มีไขมันเยอะๆเนี่ยจัดเรียงนะครับ ให้มันเข้ามาในส่วน คือจากตรงส่วนเยอะให้เข้าไปรองในส่วนที่น้อยๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อหลังจากที่เอาเสร็จปุ๊บ เราเซตชั้นตาแล้วก็เย็บปิดนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการทำตาบน ปกติตาบนจะทำประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้คือส่วนของตาล่าง ทั้งสองอย่างนี่เราใช้เป็นยาชาทั้งคู่นะครับ อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าจากในนี้เนี่ยเขากรีดแค่ตรงนี้ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรากรีดเก็บเราจะกรีดมาถึงตรงนี้นิดนึงนะครับ เลยมาตรงนี้นิดนึง เพราะว่าเวลาที่เราดึงหนังตาตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย ตรงส่วนเนี้ยนะครับ ตรงส่วนที่มันห้อยเนี่ยเป็นส่วนที่เราต้องตัดออก นะครับ แล้วเราก็จะเอาไขมันตรงด้านตาล่างออกที่เป็นลักษณะของถุงไขมันนะครับ หลังจากที่เราออกปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็จะยึดส่วนตรงเนี้ยเข้าไปกับตรงด้านข้างด้วย เพื่อให้ตรงส่วนของตาล่างเนี่ยตึงขึ้นมานะครับ ให้ไม่เกิดรอยย่นนะครับ แล้วก็อันนี้คือลักษณะของภาพหลังทำก็คือว่า ส่วนของถุงไขมันใต้ตานะครับ